สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ ก็จะมา รีวิว สีแต้มนะครับรถยนต์ ของ Honda Civic FD นะครับที่ผมซื้อมาคราวที่แล้วซื้อผิดสีแล้วก็เอามาแต้มนะครับมันก็เลย ไม่ตรงรุ่นนะครับวันนี้ก็เลย เอา สองกระป๋องมาเทียบกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็อันนี้ครับตรงรุ่น ครับรถผมสีนี้นะครับรถผม ครับนี่ครับ แกะให้ดูก่อนนะครับขอโทษทีนี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ นะครับ เราจะรู้โค้ดได้ยังไงนะครับเราก็เปิดประตูนะครับ ด้าน Honda Civic นะครับจะเป็น โฉม โฉมนี้นะครับ นะครับ Honda Civic สองพันเจ็ด สองพันสิบสอง ก็จะน่าจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับเปิดประตูด้านซ้ายนะครับ จะมีเพจนะครับเพจ นี่นะครับเพจตัวนี้ นี่ครับ Silver นี่นะ ก็ตัวนี้นะครับเนี่ย เอ็น เอช หก สามศูนย์ ครับ M ของผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ได้มา หกสามศูนย์ M คราวที่แล้วได้มาผิดนะครับ สั่งผิดนะครับ รีบนะครับกดไม่ได้ดู ได้มาโค้ดสีนี้นะครับ เอ็ม หก สอง สาม M เอ็ม เอช นะครับหก สอง สาม M ผิดสีนะครับเป็นสีบอลนะครับ ผมเป็นสีเทา silver นะครับเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาแต้มให้ดูว่ามัน มันกลมกลืนกันหรือเปล่านะครับคราวที่แล้ว ด่างนะครับเป็นออกขาวไปเลย นะครับที่ซื้อมาอุปกรณ์มันก็จะมีอะไรบ้างที่ให้มา นี่ครับ คล้ายๆคัตเตอร์บัตนะครับจุดแต้มสีจุ่มลงไปในกระป๋อง ก็กระดาษทรายนะครับแผ่นหนึ่ง นะครับไม่รู้เบอร์อะไรน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งพันหรือเปล่าครับ นี่นะครับคราวที่แล้วที่แต้มไป นี่ครับ ก็รู้สีตรงยังดันทุลังแต้มนะครับนี่ครับผมนะ ก็จะเป็นสี บอลเงินนะครับเนี่ยก็จะเป็นออกมาลักษณะอย่างเงี้ย ไม่ตรงรุ่น ก็ยังจะแต้มนะครับ อันนี้ก็แต้มเหมือนกัน คราวที่แล้วก็จะออกเป็นสี บอลเงินนะครับเดี๋ยวเราเอามาแต้มกันใหม่นะครับคราวนี้ไม่พลาดแล้วตรงรุ่นนะครับเสียเงินไปสองรอบ ด้วยความใจร้อนรีบกดซื้อนะครับใน Shopee ไม่ได้ดูรหัสโค้ด ก็เลยผิดนะครับ ท่านที่ซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถซื้อกันได้นะครับ นี่ครับเรามาเริ่มแต้มกันเลยนะครับ จุด ที่มันเป็นรอยนะครับพวกเนี้ย คราบแล้วก็นี่นะครับ มันจะแต้มแล้วนะครับ ก็ใช้ พู่กันที่แถมมาให้สองอันนะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีก็คัตเติ้ลบัตกันนะครับ นี่ครับ นะครับแต้ม แต้มบางๆนะครับ สีให้มาค่อนข้าง กลมกลืนเลยทีเดียวรอบนี้ นะครับ นี่ครับ ก็ต้องแต้มให้หนาๆนะให้มัน ถ้าเนื้อมันลึกเราก็ต้องแต้มให้หนาๆแล้วก็เอากระดาษทรายขัด ตรงนี้ผมจะไม่ขัดนะครับ เดี๋ยวกลัวมันจะลามไปกันใหญ่แค่แค่ แต้มเฉยๆ ผมจะแต้มเฉพาะจุดที่ผมผมเป็นนะครับ นะครับมันก็จะนูนขึ้นมา ลักษณะนี้นะครับ นะครับ นี่ครับรอยเนี่ย เนี่ยที่ผมแต้มไป นะครับ แล้วก็มีรอยแผลใหญ่ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองแต้มดู นะครับมันจะเป็นสนิมแล้วด้วย นี่ครับ นี่นะครับ มันก็เป็นด่างๆ นี่ครับมีแผลใหญ่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะป้ายนะครับ ป้ายให้ดูนะครับ นี่ครับจะป้ายให้ดูแต่มัน ตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นหรอกครับ ไม่ได้ต้องซีเรียสเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้นะไม่สังเกตจะไม่เห็นนะครับ นี่ จะป้ายมัน ลบรอยไปไหน นะครับ สีค่อนข้าง นะครับ ค่อนข้างใกล้เคียงกันทีเดียวนะครับสี จะป้าย ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่ ตรงนี้จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ นี่ ก็ให้กระดาษทรายมาเดี๋ยวเราลองขัดก็ได้นะครับตรงนี้ เพราะว่าบริเวณนี้ เป็นจุดอับสายตานะครับลองขัดดู เพราะมันเป็นสเกิร์ตไม่ได้เกี่ยวกับตัวถังนะครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จุดสุดท้ายนะครับเป็นรอยนิดนึง เดี๋ยวเรามาแต้มกันเลยนะครับ ด้วยน้ำยาแต้มสีนะครับตัวนี้ นะครับของ Honda นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาแต้มจุดสุดท้ายนะครับ นะครับถ้าชอบคลิป ในการซ่อมรถคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ta aoi ด้วยนะครับ ก็พยายามจุ่มแล้วก็ สะบัดให้มันสีมันสะเด็ดสะเด็ดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะ มันจะย้อยนะครับ นี่ครับสี ใกล้เคียงมากครับมองไกลๆไม่เห็นเลย นะครับถ้ามองใกล้ๆมันก็จะ เนี่ยประมาณนี้สีมันจะนูนออกมานะครับ เราต้องใช้กระดาษทรายลูบๆเอาหน่อย จะลูบยากนะครับมันก็จะกินเนื้อตรงอื่นเนี่ย ใกล้เคียงอยู่นะครับตอนนี้ นะครับเดี๋ยวรอมันแห้งอีกทีเราจะดู สีว่ามันกลืนกันหรือเปล่านะครับ นะครับหลังจากที่ทิ้งไว้สักพักมาดูตอนแห้งนะครับ นะครับสีก็กลมกลืนกันอยู่นะครับตรงนี้จุดนี้ นะครับแล้วก็จุดนี้ที่ผมแต้มไปนะครับนี่ ก็จะเป็นรอยนิดๆนะครับรอยสีมัน เนื้อมันหลุดนะครับมันก็เลย กินเข้าไประดับเนื้อสีมันก็ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเท่ากัน เราก็ต้องป้ายเยอะๆนะครับ แล้วก็ เอากระดาษทรายเบอร์พันค่อยๆลูบนะครับ อันนี้ผมจะ ไม่ลูบนะครับ ผมจะทิ้งไว้งี้เลย กลัวลูบแล้วมันจะลามไปตรงจุดอื่นอีก นะครับ เราไม่มีแลกเกอร์พ่นก็ปล่อยไป เท่านี้นะครับ แล้วเราก็มาดูจุดนี้นะครับ จุดนี้ จุดนี้แผลจะใหญ่หน่อยนะครับ ลึกด้วย นะครับ แต้มสีไปมันก็เลยนูนนะครับ เราต้องใช้กระดาษทรายขัดนะครับ นะครับ การรีวิวนะครับน้ำยาแต้มสี ว่ามันเข้าหรือมันกลมกลืนไหมเนี่ยครับ สีเข้าอยู่นะครับ แต่ ความลึกของมันนะครับ กับ วิธีการป้ายแนวการป้ายนะครับ ใครจะละเอียดกว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ฝีมือของ แต่ละท่านนะครับ นี่ครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ นี่ครับ สีกลมกลืนเลยทีเดียว นี่นะครับฟ้า โฟกัสให้ไกลๆนะครับ นี่ครับ ฟื้มองไม่เห็นเลยนะครับ เนี่ย จุดนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวนะครับน้ำยาแต้มสีนะครับ ของ Honda Civic FD นะครับ รุ่นอื่นก็สามารถแต้มได้นะครับ เป็นจุดก้อนหินเล็กๆน้อยๆนะครับ เราสามารถซื้อน้ำยาแต้มได้ โดยที่ยังไม่ต้องไปทำสีนะครับ นะครับ ก็ขอจบการรีวิว เพียงเท่านี้นะครับ ช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Ta aoi ด้วยครับ สวัสดีครับ